วันนี้นะครับเรามาดูพาน ครับผม ครับวันนี้เรามาดูพานในส่วนของเด็กช่างกันนะครับ พานแรกครับก็สไตล์ช่างยนต์ครับก็มีลูกสูบมีเกจวัดต่างๆนะครับ อ่าสวยงามครับต่อไปก็มีลูกสูบ นะครับมีจานเบรกนะครับ อ่าตัวนี้มีเสื้อสูบด้วยครับ ตัวนี้มีหัวเทียนมีมิเตอร์ครับ แต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับเรามาดูตรงนี้ครับ โอ้คุ้นไหมครับ นี่คือพานไหว้ครูครับพี่น้องครับ พานไหว้ครูชุดสังฆทาน
Oh no!
โอเคครับโอ้โหมี ยาตะขาบห้าตัวด้วยนะครับ ปลากระป๋องซันไลน้ำปลามาม่าครบชุดครับโอเคครับโอ้โหสุดยอดมากครับเด็กเรา เนี่ยครับดูครับ ชุดสังฆทานชุดนี้ก็น่าจะดีกว่าเป็นถังอยู่นะครับน่าจะดีมากกว่าเป็นถังอยู่พอสมควรอยู่ นะครับองค์ประกอบสวยงามครบสมบูรณ์ไปถวายพระได้เลยครับ